สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้านมีดครูอ๋อนะครับ หรือว่าร้านมีดเดินป่า Hiking Knife นั่นเอง <laughs> จริงๆไม่ได้มีหน้าร้านอะไรยังไงนะครับ ขายแต่ออนไลน์นะฮะ คือก่อนที่ผมจะทำการรีวิวนะครับท่านผู้ชม ผมอยากจะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ ผมที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ถ่ายคลิปวิดีโอต่อไป แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนซื้อมีดนะครับ ทั้งๆที่รู้ว่าบางทีโทรมาแล้วเนี่ยของอาจจะหมดก่อน ท่านผู้ชมก็ยังโทรมานะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเค วันนี้นะฮะซื้อของร้านผมเนี่ยกำไรผมไม่ได้เอามากหรอกนะครับ แถมผมมีของแถมให้ด้วย เพราะว่าผมไม่อยากเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ วันนี้ใครซื้อสินค้านะฮะครบ หนึ่งพัน บาทแรกนะครับ ก็คือคนแรกที่ซื้อครบ หนึ่งพัน บาทนะครับ รับไปเลยครับผมตัวนี้นะครับเป็นงานไฟแช็กซิปโป้นะครับผมที่มีน้ำมันลอนสันนะครับมีตัวไฟแช็กทรงซิปโป้นะครับแล้วก็มีตัวกรองสารนิโคตินสำหรับคนที่ดูดบุหรี่นะครับผมคนแรกที่ซื้อไปนะครับผมได้รับไปเลยครับตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมียอดสั่งซื้อ มากกว่า สองพัน บาทนะครับ ผมจัดเซตนี้ให้เลยครับ เป็นไฟแช็กนะฮะทรงซิปโป้ที่ มีลวดลายมังกรเท่ๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปเติมน้ำมันแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผมเนี่ยนะฮะ น้ำมันก็ขวดหนึ่งอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบบาทน่าจะได้นะครับผม ผมไม่มีน้ำมันนะถ้าผมมีผมก็แถมให้เลยนะครับเนี่ยแต่ผมไม่มีนะครับตัวนี้ถ้าไปซื้อแยกมูลค่าเกือบๆสองร้อยกว่าบาทนะครับผมนะฮะก็แถมฟรีให้กับคนที่ซื้อสินค้าครบ สองพัน บาทเป็นคนแรกนะครับผม เอาละเดี๋ยววันนี้เรามารีวิวมีดโคลัมเบียที่หลายคนรอคอยกันนะครับผมใครสนใจใครอยากจะอุดหนุนผมนะท่านผู้ชมเอากระดาษมาสักหนึ่งแผ่นนะครับจดรหัสที่ชอบไว้สักห้าเล่มแล้วกันนะฮะเผื่อเล่มที่ถูกใจสุดๆมันไม่ไม่โดนมันไม่อยู่นะครับผมท่านผู้ชมจะได้มีตัวเลือกอื่นนะครับอ่ะเริ่มกันแบบนี้ครับสำหรับตัวนี้นะครับสี่ตัวแรกจะเป็นรหัส เอส เอ ทั้งหมดนะครับผมนะฮะแล้วมีซองผ้าไนลอนแบบนี้นะครับด้านในจะมีซองแข็งด้านในนะครับป้องกันความคมของใบมีดนั่นเองนะครับตัวหมุดจับตรงนี้เป็นตีนตุ๊กแกหนึ่งที่เป็นกระดุมอีกหนึ่งที่ พร้อมกับ สายร้อยเชือกได้ตรงนี้นะครับสามารถร้อยเข็มขัดได้นั่นเองนะฮะ อ่าแล้วก็ตัวใบมีดนะครับ เปิดใบมีดออกมานะฮะมาพร้อมกับรหัส เอส เอ เจ็ดเก้า นะครับ เอ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนี่ เอส เอ เจ็ดเก้า นะครับผมนี่โฟกัสแล้วฮะ สันหนาสี่มิลลิเมตรครับ นะฮะมาพร้อมกับ ด้ามจับลายเรซินเขากวางนะครับเราไม่ใช้เขากวางแท้ๆนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดใช้เขากวางแท้เนี่ยมันจะมีมูลค่าที่สูงมากๆแล้วก็เป็นการทำลายธรรมชาติด้วยนะฮะ พร้อมกับตรง ตรงนี้นะครับผมจะเป็นลวดลายต้นไม้ เหมือนคล้ายๆเถาวัลย์นะครับผมกระบังมือสีเงินนะครับผมสันท้ายสีเงินนะฮะ แล้วก็เป็น full tang นะครับผม นี่ค่อนข้างสวยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมจะวัดน้ำหนักให้ดูแล้วกันผมจะไปกันแบบช้าๆนะครับ ท่านผู้ชมหวังว่าคงไม่รีบกันนะครับเฮ้ยโอ้โห กิโลผมแบตหมดเหรอ <laughs> โอ้โห ต้องต้องขออภัยด้วยนะครับกิโลแบตหมดนะฮะ น้ำหนักเจ้าตัวนี้เนี่ยผมคาดการไว้ว่าอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่ากรัมนะครับผมความยาวอยู่ที่สามสิบเซนติเมตรนะครับ นี่นะฮะ กับรหัส เอส เอ เจ็ดเก้า นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นเจ้าของในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทครับ โอเคตัวแรกผ่านไปนะฮะ ไปกันเรื่อยๆวันนี้ผมไม่รีบนะฮะท่านผู้ชมรีบหรือเปล่าครับ ถ้าใครรีบมีงานอะไรก็ไปทำงานก่อนได้นะครับ <laughs> แปลกนะพี่ๆในช่องเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคนมีตังกันนะ <laughs> เวลาซื้อของผมทีอะมาเล่นตัวท็อปตลอดเลยนะฮะก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับตัวที่สองครับ มาพร้อมกับซองสีแดงเดินด้ายสีดำนะครับแบบนี้คือมีความหรูหราตามสไตล์ของวัยรุ่นนะครับ เปิดออกมาใบมีดนะครับผมเป็นรหัส เอส เอ สี่เก้า ครับผม นะฮะ เอส เอ สี่เก้า เดี๋ยวผมให้ดูแบบนี้นะครับนี่ชัดๆนี่นะฮะ พร้อมกับมี fitting สองจุดจุดแรกนะครับเป็นรูปคล้ายๆกับโซ่ นะฮะจุดที่สองเป็นคล้ายๆเถาวัลย์มาพร้อมกับงานเรซินเขากวางสันท้ายเป็นแบบนี้นะครับผมเนี่ย ตัวเหล็กก็จะยาวถึงนี่เลยนะครับผม นี่นะครับผมงานโคลัมเบียนะฮะ น้ำหนักของเจ้าตัวเนี้ยผมว่ามันพอๆกับตัวแรกเลยนะฮะ สันหนาสี่มิลลิเมตรเหมือนกันอะความยาว ต้องไปแบบนี้ท่านผู้ชมหลายคนบอกว่าไม่ค่อยสนใจเกี่ยวเรื่องของการใช้ประโยชน์หรอกนะฮะ <laughs> บอกว่าให้วัดขนาดให้มันแม่นๆก็พอนะครับผมสามสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับยาวกว่าตัวแรกนิดนึงนะฮะ สองร้อยเก้าสิบบาทเท่ากันนะครับตัวนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ ใครมีงานมีการท่านผู้ชมไปทำงานก่อนได้เลยนะครับ <laughs> เพราะว่าวันนี้มันเยอะจริงนะฮะอ่ะมาดูตัวที่สามครับผ่านไปห้านาทีกว่าแล้วเพิ่งมาตัวที่สามเองโอเคผมรีบหน่อยแล้วกันนะครับใบมีดเนี่ยมีการสกรีนลายแบบนี้นะครับผมเขาไม่ได้กัดลงไปนะมีการสกรีนลาย ลงไปนะครับ รหัส เอส เอ สองสาม นะครับผมกระบังมือสีทองนะครับด้ามจับงานเรซินเขากวางครับผม เนี่ยนะฮะ แล้วสันท้ายมีรูแบบนี้นะครับเป็นสีทองเช่นกันนะครับผมกระบังมือสวยๆเลยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็น งานอีกหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกว่า มันเป็นงานเขากวางที่ค่อนข้างสวยและก็ทันสมัยนะสามสิบเอ็ดเซนติเมตรครับ มีความทันสมัยนะครับผมกับ เอส เอ สองสาม ตัวนี้นะครับ มีเหลือตัวเดียวนะไอ้ที่เมื่อกี้ให้ดูสามเล่มแรกนี่คือเหลืออย่างละเล่มนะครับผมปกติแล้วเวลาเขาสะสมเนี่ยเขาจะสะสมจับคู่กันแบบนี้นะเป็น เนี่ยนะครับผมจับคู่กันแบบนี้หรือว่าเป็นแบบนี้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นกระบังมือเงินกับกระบังมือทองนะครับผมตามความเชื่อก็คือมันช่วยเรื่องเงินเรื่องทองนั่นเองนะฮะ มารหัส เอส เอ ตัวสุดท้ายของล็อตนี้นะครับผมนะเพราะว่าตัวอื่นเนี่ย มีคนเอาไปแล้ว นะมันมาน้อยด้วยแหละนะครับรอบนี้ เอส เอ เจ็ดหก นะครับผมใบมีดเนี่ยมีการกลัดเข้าไปในสแตนเลสนะครับผมเป็น ซี สี่สิบ ซี นะฮะ มีการกัดเข้าไปด้านในเลยนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเอออาจารย์มีดอาจารย์เนี่ยมันมีคุณภาพที่ดีหรือเปล่านะครับผม สมเขาเรียกว่าสมราคาสองร้อยเก้าสิบบาทแน่นอนครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้เหล็กที่ดีกว่านี้คุณอาจจะต้องมีการจ่ายที่แพงกว่านี้นะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำการบอกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้สีไม่ค่อยเป็นใจเลยฮะ สีกล้องนะครับมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าเป็น auto white balance นะครับผมสันหนาสี่มิลลิเมตรนะครับ นี่ สามสิบเซนนะครับความยาวก็ ถ้าสนใจนะครับ เอส เอ เจ็ดหก ครับราคาสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ทีนี้เรามาดูงานรหัส G กันบ้างดีกว่า รหัส G อ่ะจะเป็นตัวโปรดของผมซึ่งผมเองอ่ะก็จะสั่งมาค่อนข้างเยอะหน่อยนะฮะ พยายามหาตัว G ในตำนานมาฝากท่านผู้ชมนะครับแต่ว่า มันค่อนข้างหายากนิดนึงนะฮะ มันค่อนข้างหายากมันบังกล้องไว้เนี่ยผมจะยกมันขึ้นมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะโอเค แบบนี้แล้วกัน อ่ะ เริ่มกันที่รหัสตัว เก่าสุดหน่อยแล้วกันนะฮะ ตัว G ตัวที่ผมจะให้ดูต่อไปนี้นะครับผมเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่านะ วัสดุการทำต่างๆเนี่ยมันเป็น วัสดุที่เขาใช้ทำในช่วงยุคแรกๆนะครับผม ของการผลิตรหัสรุ่น G มานะฮะท่านผู้ชมลองดูนี่ครับรหัส G ตัวนี้เนี่ย เอ จี ศูนย์ เจ็ด นะครับผมงานโคลัมเบียนะครับผมมีการเปิดร่องลมสองรูนะฮะแล้วก็สันหนาสี่มิลลิเมตร ดูครับ มันเป็นรหัส G น้อยน้อยเล่มนะครับที่มีการเปิดรูแบบนี้นะครับ ด้วยนวัตกรรมสมัยเก่าต่างๆเนี่ยเขามีดีไซน์ที่ อาจจะมีตัวเลือกที่น้อยมากกว่านะครับ มันจะมีความเป็นเหลี่ยมมากกว่าท่านผู้ชมลองดูครับด้ามจับก็เป็นเหลี่ยม ตรงตรงนี้ก็เป็นเหลี่ยมนะครับสันท้ายร้อยเชือกได้อีกนะฮะ มันอาจจะเป็นดีไซน์ที่ไม่ match แต่มันเป็นตัวเก่าที่ถ้าเกิดว่าใครเก็บรหัส G อยู่นะครับน่าจะเก็บตัวนี้ไปด้วยนะครับจะได้ครบเซตนะฮะ โดยส่วนตัวถามผมว่ามันสวยไหมสำหรับผมมองว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมพูดจริงๆนะผมไม่ได้ขายมัวซั่วนะฮะ มันไม่ได้สวยเท่าเท่าที่มันควรจะเป็นนะครับของรหัส G นะแต่ว่ามันก็อย่างว่าถ้าเกิดจะเก็บให้ครบเซตมันต้องมีมันด้วยนะครับผมความยาวสามสิบเซนติเมตรนะครับ ใครจะเอางานมีดโคลัมเบียแบบนี้ไปใช้งานแบบจริงจังนะผมบอกตามตรงเลยว่าผมไม่แนะนำนะฮะ คุณซื้อไปอาจจะเสียเงินเปล่านี่ผมบอกอย่างนี้เลยนะฮะ เพราะว่า มันใช้งานได้งานเล็กๆน้อยๆได้ถ้างานใหญ่จริงจังอ่ะ มันไม่ได้นะครับ ก็ตามคุณภาพของมันเลยนะ มาดูในส่วนตัวนี้กันบ้างครับ รหัส จี สามสิบสอง ครับอ่ะไล่เลเวลเข้ามานะครับ จี สามสิบสอง เนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าใบมีดมันเริ่มเรียบแล้ว มันจะไม่ค่อยมีรูลมแล้วนะฮะเพราะว่ารูลมส่วนใหญ่มันจะไปโผล่ในรหัส เอส เอ หมดแล้ว ด้ามไม้ครับแบบนี้ครับสองสี เป็น fitting เป็นเงินนะครับสีเงิน สันหนาสี่มิลลิเมตร เสียดายตาช่างผม ทานหมดได้ยังไงนะ ความยาวอยู่ที่สามสิบเอ็ดเซนติเมตรครับ รหัส G นี่นะสามสิบสองนะครับถ้าผมถ้าคุณสนใจนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทเช่นกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีตัวพิเศษมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วย ใครที่ชื่นชอบรหัสที่มันหายากๆนะฮะ ก็จะได้เจอในวันนี้นะครับ เอาท้ายๆท้ายๆคลิป เก็บไว้เป็นไฮไลท์ <laughs> อ่ะโอเคครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นรหัส จี สองเก้า ครับเก่ากว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะฮะ เก่ากว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงท่านผู้ชมลองดูครับลวดลายตรงตรงเนี้ยถ้าเป็นงานมีดเก่าๆเนี่ยนะครับผมมันจะมีลวดลายแบบเนี้ยอะไรสไตล์เนี้ย ที่มันดูไม่มีความเป็น modern นะครับผมมันจะดูมีความเป็นเหลี่ยมดูมีความเป็นลวดลายที่มันเยอะเกิน เนี่ยนะฮะ มันจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ สันหนาสี่มิลลิเมตรครับผมความยาว มันน่าจะพอๆกันนะผมไม่วัดได้ไหมมันจะได้ไปไวขึ้น สามสิบเซนติเมตรครับ นะฮะ ถ้าสนใจนะครับผมสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับตัวนี้ พอจะได้สัก สี่ห้าเล่มหรือยังครับท่านผู้ชม ท่าน <laughs> ผู้ชมบอกว่าโอ้โหยังไม่ถูกใจเลยนะ อาจารย์ออกอะไรมาให้ดูเนี่ย ผมก็พยายามที่จะคัดที่มันแบบหลายๆรูปแบบนะครับท่านผู้ชม ผมจะไม่ค่อยให้ใครจองแล้วนะเดี๋ยวนี้ เวลาเปิดจองทีไรอ่ะมันผมกดดันรู้สึกกดดัน ผมรู้สึกว่าผมไม่มีความสุขกับการทำคลิปวิดีโอ เนี่ยอ่ะโอเคครับมาดูตัวนี้บ้างโอ้โหหนักมากเลยฮะ ด้าจีตัวนี้สวยผมแนะนำ อันไหนแนะนำก็คือแนะนำนะครับนี่ รหัส จี สี่เจ็ด ครับ มีโค้ดนะฮะ ชัดเจนครับผมน้ำหนักดีมาก ดีที่สุดในบรรดาทุกเล่มที่ถือมาเมื่อกี้เลยนะฮะตัวนี้ จี สี่เจ็ด นะครับผมสันหนาด้วย สี่มิลลิเมตรนะครับผมความยาวประมาณสามสิบเซนเท่ากันแหละมั้ง ไม่เกินสามสิบเอ็ดนะครับ อ่า ถ้านับจากท้ายก็คือสามสิบเซนนะครับผม ตรงท้ายนะครับ fitting เป็นสีเงินแบบนี้นะครับผมกระบังมือสวยๆแบบนี้นะฮะ โอ้สวยว่ะตัวเนี้ยไม่ขายได้ไหม <laughs> เดี๋ยวไปบอกภรรยาว่าขายไม่ออกอะไรเนี้ยต้องเก็บไปเอง สวยนะครับผม จี สี่เจ็ด นะครับราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเช่นกันครับ บางตัวท่านผู้ชมผมผมกล้าพูดแบบนี้ว่า ผมได้มาในราคาที่สามร้อยกว่าบาทด้วยนะครับ แต่ผมเอามาถัวเฉลี่ยให้คลิปวิดีโอมันพูดได้ง่ายขึ้นก็คือ ให้มันเหลือที่สองร้อยเก้าสิบบาทเหมือนกันทุกเล่ม ถัวเฉลี่ยไปก็ได้กำไรบ้างเล็กน้อยนะครับผมไม่ถึงกับมหาศาล ตัวนี้มีความเป็นเอกลักษณ์นะฮะ ด้ามจับเนี่ยมีความเป็นไทยหมดอยู่แล้วตัวเนี้ยผมว่านะ มากี่ครั้งก็หมดรหัส จี ห้าสาม นะครับ ขวัญใจเลยนะครับขวัญใจคนสะสมมีดเลยนะครับด้วยดีไซน์ด้วย บุคลิกต่างๆของมีดนะครับผม เนี่ย สันหนาสี่มิลลิเมตรอะ แค่ควักออกมาก็เท่แล้วอะใครๆก็จ้องนะครับเล่มเนี้ย ผมว่านะผมว่าน่าจะไปไวกับเพื่อนเลยตอนเล่มเนี้ยนะครับผม สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ จริงๆอ่ะเจ้าตัวเนี้ยมันจัดอยู่ในเซตของโคลัมเบียที่น่าสะสมได้เลยนะ นี่นะครับผมจัดอยู่ในเซตนั้นได้เลยเพราะว่า มัน หายากครับ อ่ะ รหัส G อีกหนึ่งเล่มนะครับ อีกหนึ่งเล่ม ตัวนี้ดีไซน์ ไม่ฉูดฉาด แต่ใบใหญ่มาก จี ห้าเก้า โฉบไปก็โฉบมานะฮะหลายคนนะ <laughs> อยากได้ตัวนี้แต่ก็มองข้ามไปเรื่อยนะครับคนที่ได้ไปนี่คือแบบยิ้มกลิ่มเลยนะครับเพราะว่านี่คือมีดอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมนะครับ จี ห้าเก้า สันหนาสี่มิลลิเมตรนะครับ นะนี่สวยครับ ตรงนี้เหมือนตรงหน้าผากของซุนหงอคงนะ <laughs> เป็นที่รัดตรงหน้าผากนะฮะตรงนี้เป็นรูปดอกไม้นะครับผม ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะเนื้อไม้อ่ะเขาทำมาแบบว่าเป็นสีเดียวกันให้มันดูมีความเป็นต้นไม้นะฮะ แล้วมันดูไม่ เขาเรียกว่าไงมันดูไม่แบบ มั่ว มันไม่ได้เดินลายมั่วบางเล่มนะครับผมทำลายเงี้ยสลับกันไปมั่วๆนะฮะมันดูไม่มีความคลาสสิกแต่ตัวเนี้ยมันมีความคลาสสิกเต็มใบมีดเลยนะครับผม สองร้อยเก้าสิบบาทเช่นกันครับ เอาละ เรามาเปิดเซตหายากกันหน่อยดีกว่า นะฮะต่อไปนี้นะครับผมจะมีทั้งเป็นเล่มแล้วก็เป็นเซตนะฮะ ผมจะเปิดด้วย เซตนี้แล้วกัน เซตหัวสัตว์แล้วกันฮะ เดี๋ยวผมดูก่อนดิ โอเค อ่ะ เซตหัวสัตว์เดียน หลายคนตามหา ได้มาแต่ละทีก็ไม่เคยพอนะฮะ ได้มาทีนึง เล่มนึง สองเล่ม สามเล่มเต็มที่ฮะ ไม่เคยมาเยอะๆให้เพียงพอต่อ ประชาชีเลยสำหรับเซตหัวสัตว์นะครับผม โอเคเจอละ นี่นะฮะ อ่ะ ผมจะเปิดด้วยลวดลายของหมีก่อนแล้วกันนะครับ นี่ ใบมีดนะครับ มีการกัดลายแบบนี้ครับ โคลัมเบียที่ไม่มีรหัสเป็นเซตหัวสัตว์นะครับ ผมเป็นด้ามไม้แบบนี้นะครับ ตรงปลายเป็นหัวสัตว์นะครับ ซึ่ง ล่าสุดเนี่ยคุณอลงกฎ จัดไปสามเล่มแบบครบเซตเลยนะ จริงๆมันต้องมีสามเล่มนะครับท่านผู้ชม มันต้องมีสามเล่ม ไม่ได้มีแค่สองเล่มนะ ถ้าจะเอาเซตของมันจริงๆอ่ะเป็นสามเล่ม โอเค นี่นะ ลวดลายเหมือนคล้ายๆดามัสกัสนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่นะ อันนี้ดามัสกัสแบบว่าไม่แท้นะครับ ถ้าเป็นดามัสกัสแท้เนี่ยราคานู่นเลยครับ โดดไปเกือบเกือบพันบาทเลยครับ เผลอๆเป็นพันกว่าอัพด้วยนะครับผม เป็นหัวหมี กับหัว หมาป่านะครับสองตัวนี้ ผมขายแพ็คคู่แบบนี้นะครับ เล่มอื่นน่ะสองร้อยเก้าสิบบาท มีค่าจัดส่งอีกนะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะใช้ประเภทไหน เช่น เก็บเงินปลายทางก็จะบวกไปแปดสิบบาทนะฮะ โอนเงินก็เสียค่าจัดส่งห้าสิบบาท อันนี้จัดไปครับ สองเล่มส่งฟรีครับเจ็ดร้อยบาท นะฮะ จริงๆครับผม ผมได้มาในราคาที่แรงมากนะฮะ ใครขอคนที่รับได้นะครับ ขอคนที่รับได้ น้องๆหนูๆที่อาจจะ ยังทำงานแล้ว ใหม่ๆแล้วเงินอาจจะแบบน้อยๆเนี่ยผมก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันมันไม่ทำมันทำอะไรไม่ได้อะมีเล่มเนี้ย เอาไปสะสมจริงๆเอาไปมองให้มันแบบชื่นใจจริงๆอ่ะนี่ผมพูดตรงๆเลยนะ ผมไม่ได้ขายมั่วซั่วนะครับ ถ้าดูแล้วน้องซื้อไปน้องลำบากผมก็ไม่ขายให้นะนะ เพราะว่าการขายของของผมอ่ะ มันเป็นเพียงแค่อาชีพเสริมที่ผมทำและผมชอบแค่นั้นเอง อ่ะมาดูเซตนี้ เซตนี้เปิดราคาให้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ เอาไปสามเล่มไม่ใช่เล่มนี้วะ นี่ครับ รอบนี้ซื้อเป็นเซตนะครับผม ผมไม่สามารถแยกได้เพราะว่ามันเป็นธีมของมันแล้ว ถ้าได้ไม่ครบเซตอะผมถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมันขายไม่ออกจริงๆแล้วผมต้องเก็บไว้อะท่านผู้ชมลองนึกสภาพคนสะสมของแล้วมันขาดไปชิ้นหนึ่งเหมือนจิ๊กซอว์ที่มันต่อแบบ จะเสร็จอยู่แล้วมันขาดไปชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ย มัน ก็ไม่ค่อยดีต่อใจเท่าไหร่นะครับอ่ะผมเปิดให้แบบนี้ ตัวนี้ครับ ใบมีดค่อนข้างสั้นนะครับผม รหัส เอ สามหนึ่งเจ็ดสอง ครับผม นี่คืองานโคลัมเบียตัวที่มีด้ามยาวมากนะฮะ ใบมีดอะสั้น อ่ะผมวัดใบมีดให้ดูเลยฮะ ความยาวตลอดเล่มเนี่ยจะอยู่ที่ อ่า ยี่สิบแปด นะครับผม แต่ความยาวใบมีดอะ อยู่ที่แค่ สิบห้า เซนนะฮะ เนี่ยนะ แต่ด้ามไม้เนี่ยพอจับแล้วรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ย นี่มัน smooth มากเลยอ่ะ นี่มันเป็นไม้ที่ รู้สึกว่า มันเหมือนไม้แบบว่าที่ ถูกขัดเกลามาอย่างดีนะฮะ พร้อมกับรูปหัวกวางตรงนี้ สันหนาอยู่ที่ สี่มิลลิเมตรนะครับ สวยนะ สำหรับคนที่ชอบดีไซน์เรียบๆ ต่อมาตัวที่สองครับผม อันนี้มีความเป็นอัญมณีนิดนึง แต่เล่มนี้ผมได้มา อยู่ ประมาณสักสามเล่มน่าจะได้มั้งครับ ตัวนี้นะ บังเอิญได้มาสามเล่ม นี่ครับผม รหัส เค สามสองห้า เอ นะฮะ อันนี้ผมมีให้สามเล่มนะครับ ใครที่อยากได้แบบ เล่มนี้เดียวๆนะ ผมมีให้แค่สามตำแหน่งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเซตเนี้ยต้องได้ยกเซตนะครับผม หนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะ เซตนี้ด้ามไม้แดงนะครับผมด้านล่างนะฮะ ตรงนี้จะเป็นงานเรซินนะครับผมไม่ใช่อัญมณีจริงนะ ถ้าของจริงนี่คือผมก็ไม่ขายเหมือนกัน <laughs> เก็บไปนั่งแงะอัญมณีออกมาขายดีกว่า <laughs> ถ้าจะน่าจะรุ่งกว่า โอเค อันเนี้ยผมชอบ นี่ อันนี้ผมชอบ สีมันมีความเป็นทองเหลืองนะครับผมเนี่ยนะ สีมีความเป็นทองเหลืองมาพร้อมกับลวดลายที่คล้ายๆลายกระหนกนะครับ นี่ครับ ด้ามไม้ดูครับ ชัดๆ นี่เนี่ย ดูภาษาครับ มันทำการเลียนแบบมีดในสมัยของอียิปต์โบราณนะครับ ใช้ภาษาแบบนี้เลยนะครับ งานโคลัมเบียนะครับเนี่ย งานโคลัมเบียนะครับ สวยนะฮะตัวนี้ น้ำหนักไม่ไม่หนักมากนะครับ ถือว่าเป็นมีดที่น้ำหนักเบา โอเค สามเล่มนี้นะครับ ผมขายในราคา หนึ่งพัน บาทส่งฟรีครับผม สำหรับผู้ที่สนใจจริงๆนะครับผมใครที่ ยังไม่พร้อมนะฮะ น้องๆหนูๆที่ยังไม่พร้อมก็ พักก่อนนะครับ ราคามันอาจจะแรงนิดนึง เดี๋ยวน้องๆซื้อไปน้องๆจะลำบากแล้ว <laughs> ต้องมานั่งมองมีดไม่มีตังกินข้าวนี่ก็ไม่ไหวนะฮะ หรือถ้าเกิดน้องๆคนไหนอยากได้นะฮะ แล้วกำลังโอเคนะฮะ ก็จัดได้เลยครับ สามเล่ม หนึ่งพัน บาทนะครับผม อ่ะ ตัวเนี้ยที่ผมบอกอ่ะ อันเนี้ยผมมี มีเยอะ นะ เป็นเซตเดียวกับเมื่อสักครู่นี้นะ แต่มีเยอะนะครับผม บอกได้นะครับ อันนี้บอกได้เลยนะ อ่ะเหลือแค่สองเล่มสุดท้ายนะฮะอันนี้แยกเล่มให้ก็ได้ฮะ อ่ะใครอยากได้ตัวนี้ครับผม เอช เค สามหนึ่งหนึ่ง เอ ครับ หัวเป็นใบเลื่อยนะฮะสันหนาสี่มิลลิเมตรครับด้ามจับเป็นไม้แบบนี้นะครับสวยๆเลยฮะ นี่นะครับผม จัดไปครับผมในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทตัวเนี้ย ราคาปกติทั่วไป น้ำหนักเบาๆ แต่ว่ามีความเป็นโมเดิร์นนะตัวนี้ และสุดท้ายครับอันนี้ตัวนี้หนักสุด บี เอ ศูนย์สอง นะครับผมใครซื้อไปก็เก็บไว้ดีๆนะครับผมเพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะหาให้อีกได้ไหมเนี่ย รหัส บี เอ ไม่ค่อยเข้ามาเลย ด้ามไม้สวยมากนะฮะนี่ บอกตามตรงว่าเล่มนี้ผมขาดทุน <laughs> ผมได้มาสามร้อยกว่าแต่ผมต้องเอามากดลงขายในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทให้เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมได้บ้างเสียบ้างก็ว่ากันไปนะครับสันหนาสี่มิลนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจที่จะอุดหนุนสินค้าของผมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับยินดีให้บริการเต็มที่นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ